ยังไม่ได้แต่งอะไรเลย ต้องมาแต่งก่อน
จำได้เมื่อก่อนชนปิวเลย
มันน่าจะไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะกูว่า เพราะรถกบมันมีอยู่แล้วนี่ตอนนั้นอะ
ใช่ครับใช่ใช่
อุ้ยแต่เฮียแม่งแรงนะไอสัตว์ชิโร่
ยืนพื้นสองอาหารลุงที่เขาเขียนไว้
เออสองห้าจริงแหละ อันนี้ยังไม่ได้จูนนะไม่ได้แต่งเต็มเลยด้วยซ้ำเนี่ย
ไม่ได้แต่งด้วย
เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นสีดำนะปกติมันจะแต่งสีไม่ได้นะว่าจะเป็นสีเขียว
รอบนี้น่าจะเปลี่ยนได้มั้งครับผมว่าเปลี่ยนโมเดลป่ะลุง
ไม่แน่ใจวะ ถ้ามันเป็นสีเขียวอะ ถ้าสีดำได้ก็แจ๋วอะ ลืมกดตังค์
แต่ผมรู้สึกว่าภาพในมือมันสวยแปลกๆอ่ะอืมเหมือนผมปะ
ภาพในเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
หนังรีมาสวยมากเลย
มันลงอะไรเพิ่มปะ
น่าจะครับ
เดี๋ยวเป็นสีได้ปะ เป็นสีได้วะชิโร่
สวยจัดแล้วครับ อย่าลืมเก็บรถนะครับลุง อุ้ย
มึงว่ามันแรงไหมล่ะ
ไม่แรงครับลุงไม่แรงครับไม่แรงเลยครับไม่แรงไม่แรงครับลุง ไม่แรงเลยนะผมมองว่าไม่แรงนะครับลุง ถ้าแรงมันจะโดน nerf นะครับ อุ้ย
ถึกไหม
ถึกอุ้ยลุงไม่ลดครับผมเห็นไม่ลดเลย
เดี๋ยวโคตรยากเลยที่ถนนแม่งลื่น
โอ้ พี่บ๊อบถูกใจอ่ะอันเนี้ย
เชี่ยมันโคตรสูงอ่ะ
สูงจัง
ไอ้เหี้ย
เกินสูงมากลุง
อันนี้มันบังคับให้กูเองนะกูไม่ได้บังคับเลยกูลองไม่บังคับแบบไอ้นี่เลยนะปล่อยปล่อยปล่อยไอ้นี่นะ เนี่ยกูไม่ได้แบบคุมเลยนะ แต่กูจะลองไม่คุมอ่ะ
โอ้คือมันมันคืนกลับมาให้เลยเหรอครับ
ใช่มันคืนมาให้กูหมดเลยอ่ะ
โอ้ แต่ว่ามัน feel แบบไม่มีทางความ
ใช่ ไม่มีทางคว่ำแน่นอนนะคันนี้
ไม่มีหลุดเลยลุงคันอะ ผมว่าพรุ่งนี้แลกกันลืมๆแน่
แต่กูไม่คุมเลยพยายามไม่คุม
เนี่ยมันกลับมาเลยลุงเมื่อกี้
เดี๋ยวไม่คุมละปล่อยเลย
อุ้ยมันกลับมาเลยลุง
แบบขับ W กด W ค้างอย่างเดียวตอนนี้
เมื่อกี้มันเหินซ้ายมาให้เลยอะเมื่อกี้
อ่ะมึงลองมึงลองมึงลองขับ มึงลองขับแบบไม่ต้องคุมอ่ะ
อุ้ยลุง เมื่อกี้เป็นคันอื่นคว่ำเลยนะมันอะ
เออเราไม่ต้องคุม เห็นนะ
เนี่ยผมไม่ได้คุมเลย
เออ
อุ้ย
มันโคตรโกงอ่ะเห็นไหมดูดูมันพลิกดิดูมันพลิกดิ
อุ้ย ผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยดูดูมันพลิกดิสัตว์
ที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ย โคตรเวอร์อ่ะ
ถ้าผมไม่ทำเลยผมกด W อย่างเดียวลุงไม่ทำเลยเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันตั้งฉากคนสวยอ่ะ
เออ ผมไม่ว่า
แล้วถึกด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ถึก โคตรถึกอะลุง เมื่อกี้มันตั้งฉากให้สวยจัดอะลุง
ดูดิไอ้เหี้ยมันพลิกโคตรไวอ่ะเอาง่ายว่าคันนี้ตอนตอนหัวทิ่มอยู่แม่งพลิกแน่นอนอ่ะ
เนี่ยลุงผมกดแต่ W
เออ คือมันให้คนมือใหม่ขับได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยรถคันเนี้ย ใครขับก็โกงอ่ะไอ้สัตว์
นะครับ W อย่างเดียวเลยลุง
ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ปะไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ปะไปโชว์มันดิไอ้บ๊อบอยู่ปะ
ขอโทษครับ
ไปลองน้ำอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเราเคยคุ้นเคยอยู่
ไม่น่าอยู่แบบลุงไม่หลับ
มึงลองไปชนรถดิมึงลองไปชนรถดิว่ามันยังแบบชนรถกระเด็นง่ายอยู่ปะ
ครับ
ไปกระลาดกันไปกระลาด
จบซ่อมก่อน
ไปฉี่แป๊บ ไปฉี่ โอ้ย จ้า
เมื่อกี้ลุงเห็นใช่ไหมครับ
เห็นดิสัตว์ เฮีย มึงดูดิว่ากี่โลแล้วดึงเฮียแล้วรถไม่พังเลยนะเฮียหลอดไม่ลดเลยสัตว์ เฮียหลอดไม่ลดเลยรถระเบิดเลยเฮีย
สามร้อยห้าสิบโลครับลุงคันนี้
กิโลวะ
สามร้อยห้าสิบครับที่เขาเขียน
ยังไม่ได้ปรับโล